สวัสดี FC แฟนช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะ คลิปนี้ถุงเงินพารวยจะพาไปตามตัวเลขแนวทางของ FC ใจดีเนาะค่ะเนาะ FC ใจดีส่งให้นะคะ FC ถุงเงินพารวยหลายเนาะค่ะเนาะ FC ถุงเงินพารวยเยอะเนาะค่ะ FC ก็มาจากลูกดวงเนาะค่ะเนาะ ลูกดวงที่มาเปิดดวงกับถุงเงินพารวยเนาะค่ะ เพิ่นกะเอาตัวเลขแนวทางมาให้เนาะค่ะเนาะ เอาตัวเลขแนวทางมาลงในช่องถุงเงินพารวยนะคะ อยากเอาตัวเลขมาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ อยากเอาตัวเลขมาแบ่งปัน FC กันนะคะ อยากเอาตัวเลขมาแบ่งปัน FC ในช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะ ถุงเงินพารวยกะขอขอบคุณนะคะ FC ใจดีส่งให้นะคะ งวดที่ผ่านมา FC ใจดีเข้าแต่เลขวิ่งนะคะเด้อ เข้าแต่เลขวิ่งนะคะ งวดที่ผ่านมา FC ใจดีตัวเลขไม่เข้านะคะ เข้าแต่เลขวิ่งนะคะ ให้วิ่ง 5 5 มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่ว่าบ่ได้เอาฉบับเก่ามาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้เอาฉบับเก่ามาให้ดูนะคะ ถ้าผู้ใดได้ติดตามช่องถุงเงินพารวยก็จะเห็นนะคะ ว่ามีตัวเลขไหนเข้าบ้างนะคะ กะขอเว้าหลายน้อยนึงเนาะค่ะ เพราะว่าให้ตามกฎของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นให้เว้า 8 ถึง 10 นาทีเลยเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งแค่ตัวเลขอะ รูดปื๊ดไปเบิ่งก็ได้เนาะค่ะ ไม่ว่ากันนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าทุกอย่างก็บางทีตัวเลขมันก็หลายเนาะค่ะเนาะ บางทีตัวเลขมันก็เยอะนะคะ เฮาก็แบบเวลามันหน่อยเนาะค่ะ เวลามันเยอะเราก็ไม่รู้จะดูของใคร ก็ฟ้าวรูดปื๊ดแล้วก็แคปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไม่ว่ากันนะคะ ถุงเงินพารวยบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ เพราะทุกอย่างก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ตัวเลขแนวทางของ FC ใจดีนะคะ งวดวันที่ 16 ตุลา 2567 ผู้ใดสะดวกจดก็จดได้เลยเด้อค่ะ ใครสะดวกจดก็จดได้เลยนะคะ เพิ่นมีเลข 3 ตัวให้นำเนาะค่ะเนาะ งวดนี้นะคะ มีเลข 3 ตัวให้ด้วย หลักร้อยเพิ่นมี 5 กับ 6 เด้อค่ะ หลักร้อยมี 5 กับ 6 นะคะ เพิ่นให้เลขวิ่งเลขเด่นมาเนาะค่ะเนาะ วิ่ง 1 กับ 8 1 กับ 8 บนล่าง วิ่ง 1 กับ 8 บนล่างเด้อค่ะ วิ่ง 1 กับ 8 บนล่างนะคะ เดี๋ยวเขียนตัวเลขให้เนาะค่ะเนาะ ใครสะดวกจด จดได้เลยนะคะ หรือใครสะดวกแคปก็รอแคปนะคะ ใครสะดวกจดก็จดเลย ใครสะดวกแคปก็รอแคปนะคะ บนนะคะ วิ่ง 1 กับ 8 บนจับคู่ให้ที่ 3 ตัวนะคะ 584 581 618 3คู่เนาะค่ะเนาะเน้นที่581เน้น581เนาะค่ะเนาะเน้นที่581นะคะ เดี๋ยวมีเวลาจะเอาตัวเลขแนวทางเลขดับเลขใดมาให้อาจจะเอาเลขดับมาตัดเนาะค่ะก็เพราะเลขดับนี่แหละค่ะถุงเงินพารวย ก็เลย ผาดย้อนเลขดับเนาะค่ะเนาะแต่เลขดับอะค่ะมันเป็นเลขที่เลขมักไผมักมันเนาะค่ะ เลข2ตัวนะคะจับคู่ให้ที่18 58 91 93 97เลข2ตัวเนาะค่ะเนาะ2ตัวก็3ตัวเพิ่นจับคู่ก็คือกันเนาะค่ะเพิ่นตัดออกมาแค่81เองกับ58เนาะค่ะเนาะ เพิ่นตัดออกมาแค่58กับ81เพิ่นบ่ตัด84ออกมาเนาะค่ะไม่ตัด84ออกมา ถุงเงินพารวยตัดบ่ เพิ่นน่าจะตัด84ออกมาเนาะค่ะ84และ61เนี่ยไม่ตัดออกมา ขออนุญาตตัดเด้อค่ะ ขออนุญาตก็แล้วกันเด้อค่ะเด้อขออนุญาต FC นะ ขออนุญาต FC ใจดีนะคะอยากตัด84ออกมา ขออนุญาตตัด84นะคะ แล้วก็61เนี่ยก็ไม่ตัด ญาติท่านผู้ชมว่าตัดอ่ะ ขออนุญาตตัดอีกนะคะ <laughs> ไม่ตัดดีกว่าแล้วกันนะคะ91ระวัง61นะคะระวัง6กับ9นะคะถ้าอย่างนั้นเขียนตรงนี้ให้นะคะเป็นตัวกัน ขออนุญาตทำเองนะตัวนี้นะคะขออนุญาตเทศเองเลยเนาะค่ะเนาะ ก้อนสี่แคปหน้าจอตัวเลขแนวทางเนาะค่ะก็ขอฝากช่องน้ำแน่เนาะค่ะเนาะ ฝากช่องถุงเงินพารวยนะคะ ผู้ใดอยากเอาตัวเลขแนวทางมาลงกับช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบอกว่าโอ้ยสงสารช่องนี้เด้เนาะค่ะเนาะอยากเอาตัวเลขแนวทางให้ไปลงช่องจะได้ดังยอดวิวจะได้พุ่งจะได้ขึ้นน้ำเข้าเนาะค่ะ กะ ฝากตัวเลขแนวทางมาได้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะเนาะ ID Line นะคะเป็น WLK 246 เบอร์โทร 0946528893 ส่วนมาก FC ในช่อง YouTube อะค่ะจะมี แต่คนที่ สูงวัยเนาะค่ะเนาะจะมีแต่สวเนาะค่ะถุงเงินพารวยมองว่าน่ะจะมีแต่สวซะส่วนมาก แต่ลูกดวงของถุงเงินพารวยนะคะส่วนมากจะมาจากช่องต่อนะคะ อันนั้นก็จะเป็นไว้ประมาณกลางๆเนาะค่ะไว้ประมาณกลางๆแต่ถ้าจากช่อง YouTube เนี่ยค่ะน่าจะเป็นสวนะคะสูงวัยนะคะจะเป็นสูงวัยผู้มีอายุนะคะเนาะก็จะแอดไลน์จะไม่ค่อยเป็นนะคะก็โทรมาได้นะคะโทรมาที่เบอร์นี้ได้นะคะฝากวางแนวทางนะคะ ก็ฝากวางแนวทางได้นะคะหรืออยากดูดวงนะคะก็ทักมาดูได้ที่ WLK 246หรือเบอร์โทร 094 652 8893เนาะค่ะเอาค่ะเดี๋ยวให้แคปหน้าจอตัวเลขแนวทางของ FC ใจดีเลยนะคะแนวทาง FC ใจดีนะคะเน้นที่91 3โตเพิ่นเน้นที่581เนาะค่ะเนาะเน้นที่581นะคะถุงเงินพารวยกันให้61ด้วยนะคะ84ถุงเงินพารวยตัดให้เองนะคะตัดให้เองเนาะ แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเรียบร้อยนะคะ แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ กะขอฝากช่องไว้น้ำเนาะค่ะเนาะขอฝากช่องถุงเงินพารวยไว้ด้วยนะคะ ให้มียอดวิวขึ้นน้ำเขาเนาะค่ะ กะขอขอบคุณเนาะค่ะเนาะขอขอบคุณ FC ใจดีที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะคะหรือใครสนใจอยากดูดวง ก็ทักมาได้นะคะดูดวง4ตัวท้ายบัตรประชาชน พร้อมไพ่ยิปซีค่าครูไม่แพงนะคะค่าครูแค่159 บาท ถุงเงินพารวยจะบ่ค่อยได้มีการสัมภาษณ์เนาะค่ะเนาะอีกอย่างหนึ่ง FC ที่เพิ่นเอาตัวเลขมาให้เพิ่นก็บ่อยากสัมภาษณ์เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าไม่จำเป็นต้องสัมภาษณ์เนาะค่ะเนาะก็เอาตัวเลขลงได้เลยนะครับอาจารย์ส่วนมากเขาจะเอิ้นถุงเงินพารวยแบบนี้เนาะค่ะในหลังบ้านเขาจะเอิ้นอาจารย์เนาะค่ะเนาะอาจารย์ ไม่ได้จบมาจากไหนนะคะจบป.6 นี่แหละค่ะบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละเนาะค่ะเนาะแต่ว่าที่คำว่าอาจารย์นะคะถุงเงินไม่ได้ตั้งชื่อตัวเองนะคะแต่ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายเนาะค่ะลูกดวงทั้งหลายเนาะค่ะเนาะเพิ่นตั้งชื่อให้อาจารย์เองเนาะค่ะว่าอาจารย์นะคะแต่ เปลี่ยนชื่อช่องมาเป็นถุงเงินพารวยเนาะค่ะจริงๆแล้วชื่อว่าอาจารย์แอลเนาะค่ะเนาะก็จบคลิปนี้เนาะค่ะเนาะผู้ใดเขามาเห็นตัวเลขของ FC ใจดีนะคะก็ขอให้ทุกคน FC ที่อยู่ในช่องขอให้ทุกคนโชคดีในตัวเลขแนวทางของ FC ใจดีนะคะ จบคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่าน โชคดี สิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จและสมหวัง ผู้ใดอยากได้แนวทางตัวเลขบนตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ FC เพิ่นให้แนวทางมาเนาะค่ะ แต่ก็มาจากช่องของพี่ นึกชื่อบ่ออกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นทักมาหลังบ้านเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า หมอแอล หมอแอลเอาตัวเลขแนวทางไปลงในช่องถุงเงินพารวยเลยนะ เป็นตัวเลขแนวทางบนตรงๆ บนตรงๆ แต่หลายคู่เด้อค่ะ แต่ใช้ได้ตลอดชีพ ใช้ได้ตลอดชีพเลยเด้อค่ะ ไปเบิ่งย้อนหลังเลยก็ได้เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักเลขบนและหาหลักร้อยมาจับแม่นๆ บอกได้เลยว่าได้แน่นอนนะคะ ได้ตรงๆ นะคะ จบคลิปนี้แล้วก็ขอขอบคุณ FC นะคะ และขอให้ทุกคนโชคดี โชคดี สิ่งที่คิด สิ่งที่รอสำเร็จ และสมหวังนะคะ สวัสดีค่ะ